สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญสิริ episode นี้เราจะมาต่อกันกับ Copilot นะครับ แต่รอบนี้จะเป็น Copilot ใน PowerPoint เอ ไอ สร้าง Presentation ให้เราหน่อย นี่ครับผมช่วยผมหน่อยนะฮะ ก่อนจะเริ่มนะครับผมก็นี่ฮะฝากไว้ด้วยนะครับเพจอ่าเพจ TheCITIZEN นะครับผมช่อง TheCITIZEN นะครับใน YouTube นะครับผมแล้วก็มีเพจทาง YouTube อ่าเพจทาง Facebook ด้วยนะฮะก็คุยกันทุกวันนะฮะเกี่ยวกับอ่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Power Platform นะครับอ่า Copilot แล้วก็ เอ ไอ ที่เกี่ยวข้องนะครับอ่าเริ่มกันเลยเนาะก็ในตัว Copilot ใน PowerPoint นะจริงๆหลักๆคือคอนเซ็ปต์มันสามารถช่วยคุณนะครับในการจัดการข้อมูลที่จะนำเสนอแล้วกันอย่างเช่นบอกให้ขั้นแรกเลยถ้าเกิดคุณบอกไม่มีไอเดียอะไรเลย อยากจะ create presentation เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง ก็พอจะบอกว่าเฮ้ย create presentation about อ่าสองพันยี่สิบสี่เอ่อ go global อ่า ไอ ที trend แบบนี้สมมตินะอ่าลองง่ายๆแบบนี้แล้วกัน มันก็จะสร้างรายงานมาให้เราครับอ่าข้อมูลออกมาเรียบร้อยนะครับ ในชุดนี้ก็จะเป็น global ไอ ที trend นะครับ ดูซิว่าเขาบอกว่าอะไรบ้างอ๋อ artificial intelligence robot นะครับ ไอ โอ ที แล้วก็ blockchain นะครับยังอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ cyber security work อยู่นะ work อยู่นะ โอเคไหมฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะว่ามันสามารถช่วยเราตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าคุณอยากจะให้มันสร้างจากคอนเทนต์นะครับ อ่ะ กรณีนะถ้าเกิดสร้างจากตัวไฟล์นะเดี๋ยวผมลองเปิดอันใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ แบบนี้นะ ผมบอกว่า create from uh, a file แล้วกันนะครับ ไฟล์ที่ผมอยากจะไปก็คือไฟล์เป็น annual report ของทาง Microsoft เลยนะครับประกาศอะไรนะ บทสรุปนะครับการดำเนินงานประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ งานเงินอะไรต่างๆ ผมบอกเฮ้ยเอาไฟล์นี้มาสร้างให้ผมหน่อยแล้วกัน เออคุณมีรายงานประจำปีอะถ้าเกิดคุณเอามาสร้างลักษณะแบบนี้วิทำได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่ามันทำออกมาอย่างนะฮะ มันก็เริ่ม gen เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลให้เราแล้วเนาะว่า outline ของ presentation เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวมันจะเริ่ม gen ให้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าในตัวไฟล์นี้นะครับ ไม่เบาทีเดียวนะฮะ ไฟล์นี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะดูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไฟล์นี้มีประมาณกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเกือบ สองร้อย หน้าได้นะครับอ่าเกือบ สองร้อย หน้าได้ข้อมูลหนาปึก ข้อมูลหนาปึกนะฮะ เปิดบนออนไลน์นี่แทบจะพังพินาศกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ข้อมูลหนาปึกนะครับ ก็ทันทีเขากำลังจะสร้างให้เราอยู่ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเปิดดูซิว่าเฮ้ยตัวไฟล์เนี่ยมันมันหนาจริงหรือเปล่า ท่านดูดูตามผมแล้วกัน ผมมายังโหลดไม่เสร็จเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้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  ผมเป็นคนไปแข่งมันโหลดนะ มันโหลดไปเรื่อยๆครับ เยอะครับ เยอะฮะ ไม่ไม่ใช่สิบเก้านะนี่ไปเดี๋ยวอีกไกลเลยฮะ โอ้โห อีกยาวเลยโหลดไม่เสร็จเลยเห็นไหมอ่า นะครับ เยอะครับ เป็นร้อยอ่ะนะฮะ เป็นร้อยนะครับผม น่าจะประมาณ สองร้อย หน้าได้นะ ก็เอาตรงนี้มาให้ทางตรง PowerPoint ช่วย gen มา เขาก็ โอ้โห annual report มาแล้วจ้า I have draft forty-seven slide and make the some change based on the document นะครับ โอ้ include speaker note contain add image ให้ด้วยนะ ใส่ designer เปลี่ยนด้วย โอ้โห annual report ผมแปลงเป็น แปลงเป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ ดูสิ โอ้โห มันแบบ โอ้โห มีตารางสรุปให้ด้วยนะ โอ้โห revenue operating income เท่าไหร่นะฮะ โอ้โห อย่างนี้แบบยอดอะฮะต้องผมกดไปเรื่อยๆดูนะ จริงๆ คือต้องบอกว่า ถ้าข้อมูลใน Word ของคุณเนี่ย ผลิตออกมาดี คือใช้ title ใช้สไตล์ต่างๆ ที่อยู่ในนั้นมาอย่างดีเนี่ย มันทำให้คุณได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำอย่างนั้นทำแบบสเปะสปะ Word แบบไม่รู้เรื่องนะครับ เว้นวรรคเองเคาะเอง มันจะ gen ให้คุณไม่ได้ขนาดนี้นะเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับอันนี้คือเขาทำอย่างมีเรียกไงนะ structure ที่ดี โอ้โห มันดีนะเนี่ย มัน add ให้เราเยอะเลยนะครับผมเห็นไหมผมบอกวิมีใครโยนแบบมาให้เราปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวไป present ผมรู้แล้ว เสร็จผม ผมโยนโป๊ะเรียบร้อย อืมเนี่ยท่านบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเขาบอกว่าฟอนต์นี้ใช้ไม่ได้ เอาละงานเข้าไอ้กู ให้ใช้ฟอนต์อะไรล่ะ สมมติ อ่า สมมตินะ บอกว่าอยากได้แบบแบบ conservative หน่อย font to Tahoma ใช้ Tahoma อ๋อ เปลี่ยนช่วย แบบเจ้านายมาปุ๊บเฮ้ยช่วยเปลี่ยนอ่าฟอนต์ให้ฉันหน่อยสิ ทุกสไลด์เลย เธอไปทำมันนะ โอ้โห ผมก็นั่งกดมันเลยใช่ไหมอ่าแต่อันนี้ก็อ่าอ่าอ่าแป๊บหนึ่งดิ มันเปลี่ยนให้ผมสไลด์เดียวเหรอเดี๋ยวผมอาจจะสั่งมันบอกว่าเฮ้ย font change Tahoma in the selected slide นะ ผมอาจจะบอกว่า เฮ้ย selected slide อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมลองสั่งมันบอก เฮ้ย Tahoma ทุกสไลด์เลยได้ไหม ช่วยทำให้หน่อยได้ไหม all text all change to Tahoma เรียบร้อย ล็อกครับ อย่างนี้ล็อกครับ แน่นอนครับ อันนี้เจ๋งครับ ประหยัดเวลานะ ได้เยอะเลยนะครับผม change Tahoma นะครับ นอกจากนั้นเดี๋ยวมาดูซิทำอะไรได้อีกนะครับเราทำอะไรนะ เรา create จากไฟล์แล้ว ถูกไหมเราจะได้จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกลับไปกับอีกไฟล์หนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมลองสั่งมัน อ่า อาจจะกลับไปกลับมาเลยเนาะอ่าจะได้รู้ว่าลอง add slide about อ่า Introduction of the product โอเค ก็คุณจะนำเสนอ product ข้อมูลอะไร บอกเฮ้ยอันก่อนนะ add slide ให้ผมหน่อยเกี่ยวกับ introduction ของมันนะครับ ช่วยขุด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 มาให้ผมหน่อยได้ไหมจ๊ะอ่าลองดูสิอ่ามันก็เพิ่มให้ผมแล้วนะฮะ introduction เกี่ยวกับสไลด์นะอาจจะต้องจัดอะไรนิดหน่อยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเราก็ใช้ตัวอะไรฮะดีไซเนอร์ช่วยจัดได้ถูกไหมฮะมันก็จะช่วยเราจัดรูปอะไรต่างๆเนี่ยได้แล้วแล้วแล้วแต่นะว่ามันเป็นสไตล์ที่คุณชอบหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นการที่จะเอามาให้คุณเนี่ยสามารถช่วย add นะครับสไลด์ลงไปได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ลองบอกว่าเฮ้ย image about uh, perfume แล้วกันนะเอาเกี่ยวกับน้ำหอมใส่ลงไปในสไลด์นี้นะครับ ผมลองให้มันซิว่านอกจาก add slide แล้วนะครับ จะ add เป็น object เข้าไปในสไลด์เนี่ยได้หรือเปล่านะมันก็ add รูปภาพเอามาให้เราได้ถูกไหมเราไม่ชอบใจแล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปนะผ่านดีไซน์อ่านะค่อยทำตรงนั้นได้ไม่มีปัญหานะครับผม ก็นอกจากนั้นแล้วนะครับ จริงๆก็บอกว่าสไลด์ผมมันอาจจะแบบสเปะสปะ ไม่รู้ทำอะไรใครโยนไปโยนมาก็จะสั่งมันครับ Organize my slide ให้หน่อย จัดการให้หน่อยครับโอ้โหปวดหัวมาก ไม่รู้ใครส่งอะไรมา เละเทะไม่รู้เรื่อง Organize ให้มันเป็นโครงสร้างหน่อยสินะครับผมตามที่ เอาไปใช้ประโยชน์ได้นี่ก็เดี๋ยวมันจะ gen ให้เรานะครับตรงนี้มันก็ still working อยู่นะดูซิเรามีอะไรอีกกับตรงนี้นะครับ ที่สามารถทำได้นี่ฮะเอาไหมอ่ามันก็ organize โครงสร้างให้เราแล้วนะมีการ add สไลด์มี add อะไรเงี้ยเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาให้เราด้วยนะที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ organize ตัวลงตัวเลขอะไรให้นะฮะก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับ report Microsoft นะครับมันก็ทำได้เหมือนกันแหละ organize this presentation อย่างเงี้ยผมสั่งเหมือนกันเอา organize ใหม่นะครับทำให้ผมใหม่อีกรอบนึงนะครับผมลักษณะแบบนั้นนะครับอันนี้ก็บนลักษณะเป็นผู้สร้างถูกไหมอ่าก็เอาข้อมูลตรงนี้เอามาใช้ได้นะครับผมมันก็ still working หน่อยบอกว่าไอ้อันนี้มันข้อมูลมันเยอะหน่อยเนาะมันแปลงมาจากข้อมูลแบบหนาปึกอะเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมดูซิอ่ากลับมาดูคุณไปหาผมล้อเล่นหรือเปล่าอ่าไม่ถึงร้อยเท่าไหร่วะเนี่ยเก้าสิบเก้าหน้าเก้าสิบเก้าหน้านี่ยังไม่สุดเลยมั้งเนี่ยสุดยังเนี่ยเฮ้ยมีสุดล็อกมันแค่พรีวิวยังไม่หมดนะมันไปเรื่อยๆครับมันเยอะครับ อ่าลองดูซิมันทำอะไรให้บ้าง มันก็ organize ให้ผมครับ add intro group ต่างๆ เข้ามาด้วยนะ เห็นไหมมีกงมี group agenda พวกนี้ด้วย คุณสั่งมันกรุ๊ปก็ได้นะ สไลด์นี้ group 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 แล้วก็ไป add สไลด์อื่นๆ เพิ่มเข้ามาเข้ามาเนี่ยนะมันก็มี add agenda อะไรให้ผมเข้ามาประกอบกันนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดผมเป็นมุมที่เป็นคนที่จะมาจัดการดูอะไรตรงนี้แล้ว ผม change topic แล้วกันนะแต่ผมเริ่มใหม่แล้ว ผมได้ข้อมูลที่ผมต้องการเนี่ยผมก็มาจัดการดูว่าเฮ้ย please summarize this presentation ถูกไหมผมมาบอกไว้ผมเป็นคนที่ได้สไลด์มา อาจจะมาไม่ทันผมเอาสไลด์มาอ่าน ผมอยากจะได้ key insight มันอยากไม่อยากไปแกะมันทั้งหมดนะบางทีสร้างความเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ช่วยวิเคราะห์ระดับหนึ่งให้เราก่อนเราจะไปลงรายละเอียดนะครับ มันก็จะบอกว่าโอ้ย according to the presentation นะมันก็น่าจะพยายามอืมยังไงนะฮะจัดการเนี้ยจัดกลุ่มข้อมูลอยู่ต้องบอกว่าไอ้ตรง Copilot ของตัวเนี้ยนะครับมันมันมันก็ทำงานมันก็มีกลไกการทำงานของมันเนาะมันก็วิ่งผ่านตัว Copilot ตามที่ผมเคยอธิบายไปนะฮะไปดึงข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานเรากับภายนอกนะมาประจบกันแล้วก็ทำออกมาตรงนี้นะสั่งมาเป็น command ให้มันสามารถรันได้นะครับอะไรเนี่ย range of topic including company โอ้โห มันแบบบีบมากเลยนะ company เกี่ยวกับอะไรนะ revenue เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี reference มาให้โอ้มัน brief จริงๆนะ มัน brief มาแค่นี้เลยว่าอะไรเกี่ยวกับอันนี้ไอ้ตรงนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยนะ อ่า นะครับผม มันก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะในส่วนนี้นะครับ ต้องบอกว่าในกรณีที่เกิดคุณมีไฟล์ที่เป็นแบบ branding เนี่ยผมจะสอนทำเกี่ยวกับ corporate template อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะทำให้เวลาคุณสร้างเนี่ย ทุกคนสร้างมันก็จะอยู่ใน template เดียวกัน อันนั้นน่าจะเหมาะมากกว่า อันนี้มันสร้างมันจะค่อนข้างสเปะสปะมากเลยนะครับ แต่ละคนก็สร้างแบบนั้นแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะทำให้มันเอ่อเรียกว่าไงนะไม่อยู่ในมุมมองเดียวกันนะครับออกมานะครับ อันนี้ก็เราลองดูตัวอย่างให้เห็นนะว่าประสิทธิภาพนะครับในการทำสร้างรายงานออกมานะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลนะระดับ สองร้อย หน้าเลยนะ Microsoft annual report นะสองพันยี่สิบสอง นะทำออกมาเป็นสไลด์ได้ สี่สิบเจ็ด หน้าแบบนี้ summary นะเราดูเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลต่างๆ หรือแม้กระทั่งการสร้าง presentation นะครับจากข้อมูลที่เราให้ไปเกี่ยวกับ global ไอ ที trend นะครับเขาก็สร้างออกมาให้เราได้เหมือนกันนะครับตรงนี้พวกนี้ก็สร้างให้เราเหมือนกันได้เหมือนกัน แล้วก็ add ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างที่เราสงสัย grouping ข้อมูลต่างๆนะแล้วสุดท้ายแม้กระทั่งคุณได้รับเป็นคนรับสารเนี่ยก็ต้องเอา summarize data ได้ในการดูสรุปหรือว่าคุณดู key takeaway ต่างๆ เพิ่มเติมเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับยังไงฝาก episode นี้ไว้ด้วย โอกาสหน้ามีนะครับ มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เป็นพิเศษนะอาจจะรวมตอนของแต่ละอันมาเลยนะ Word Excel PowerPoint แล้วมาต่อกันนะครับว่า Copilot มีอะไรอัปเดตบ้างหรือผมพลาดอะไรไปก็จะมาอัปเดตเหมือนกันฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมไม่ชอบกด dislike ได้แล้วก็พิมพ์มาให้คอมเมนต์กันได้นะครับผม TheCITIZEN นะครับประชาชนสิริขอบคุณครับวันนี้